สวัสดีสวีดัสครับเนาะ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับเนาะ โอ้ย นะ ขณะนี้เราอยู่ที่ทุ่งหญ้า เอ้ย ลืมไปเลยครับ ลืมอะไร ลืมไปเลย ลืมอะไรก็ลืมได้ แต่สุดท้ายอย่าลืมฉันครับ Forget me not What สวัสดีสุภาพบุรุษหน้าตาดี โอ้ย หน้าแหล่หน้าดำอย่าว่ากันเด้อ ผู้ชายสักหน่อย สวัสดีสุภาพสตรีหน้าตาสวยสวย ว้า สวยจริงจังเลยนะครับเนาะ สวัสดีสตรีที่เหลือควาย <laughs> ตัดมันถิ่มเท่าได้อีหล่ะ ขออนุญาตหยาบโลนครับเนาะ เตะแม่งทิ้งความเฮงซวยก่อนจะถึงปีใหม่นี้ครับ โอ้ นี่ครับเนาะ ขณะนี้ผมอยู่ที่ทุ่งหญ้าสะวันนาเขตสุวรรณภูมิ โอ้ ไม่นะสาวน้อย ไม่ ขณะนี้ผมเป็นแบร์กริลส์นะครับ เป็นญาติห่างๆ ของแบร์กริลส์ โอ้ ไม่ เป็นสาวน้อย โอ้ย เป็นไงครับ บรรยากาศบ้านนอกคอกนาเราก็จะประมาณนี้ครับ เสียงนกเอี้ยงร้องจิ๊ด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 จู้ มิดซอเหรอ <laughs> โอเคนะครับเนาะ พูดผิดพูดถูก พูดช้าพูดเร็วไม่ว่ากันเนอะ นี่ครับเนาะ ตั้งใจมาแล้วแหละ จะพูดช้าพูดเร็วก็อย่าว่ากัน โอ้ย บ่อยากบอกเลย ผมเร็วทุกอย่างครับ ไม่ว่าจะเป็นเอว ไม่ว่าจะเป็นลิ้นครับเนาะ โอ้ย เห็นภาษาพันลงสีครับ นี่ละ แต่มีอย่างเดียวที่ผมพลาดครับนะ ถ้าผมไม่มัวแต่ติดหี ชาตินี้ผมคงรวยไปนานแล้ว โอ้ย น้ำตาจะไหล เฮ้ยนะ ขออนุญาตหยาบโลนนะครับนะ โอ้ย โพดโพ โพดโพ แต่ไม่เป็นไร ความสุขทางใจครับ ติดนิดหน่อยติดหน่อยไม่ว่ากันนะครับ ในอย่างที่เขาบอกว่า ติดสุรายังพอเลิกได้นะครับเนาะ แต่ติดหีฆ่าให้ตายยังไงผมก็ไม่ยอมเลิก เป็นไดครับ อุดมการณ์ผมมีนะ <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าเถอะ นี่ครับเนาะ ผมจะเดินไปนี่ โอ้ มันสอนอ แล้วมาดักหนูนะครับ ที่ สน.ใกล้ๆ กับ สน.หนองสะพังอยู่ฝั่งนู้นนะครับเนาะ อันนี้มัน สน.อยู่หวะ โอ้ย เสื้อผมก็ขาดแท้ โอ้ย คือจนแต่ <laughs> ถึงผมจะจน แต่ก็ไม่จนน้ำใจนะครับเนาะ ใครจะรวยก็รวยไป แต่ผมรวยน้ำใจครับ ช่างแค่นี้ก็พอ ปาดโธ่ ครับแล้วความจ่าจนเห็นมาแต่ไสตัวนี้คือเอา <laughs> ไม่ใช่หรอกครับเนาะ ผมเป็นคนอย่างนี้ครับ คำพูดคำจามันต้องดี มันต้องมีอย่างนี้แหละครับเนาะ อย่างที่ผมบอกครับ จะบุกน้ำบุกป่า บุกน้ำบุกโคลนลุยไฟอะไรสักอย่าง ผมทำได้หมดเพื่อท่านผู้ชมที่รัก ปาดโธ่เนาะ อ๋อ แม่สาวน้อย ผมบอกเลยนะ ถ้าท่านผู้ชมที่รักไม่รักผมแล้วจะไปรักหมาน้อยน่ารักที่ไหนอีก ผมอยากจะบอกอยู่นี่แหละ เนี่ยครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับเนาะ ถ้าแม่ฮ้างกดไลค์ แม่ลูกอ่อนกดแชร์ แม่มารกดติดตาม เว้ย ไม่อยากบอกเลย โอ้ย ลืมไป ลืม ถ้าผู้สมน้อยกดติดใจให้ด้วยนะครับ เฮ้ย ผมไม่อยากบอกเลย ผมจะพาพรรคพวกตามไปกดแล้วก็แก้ด้วยถึงห้องเลยทีเดียวเชียว เฮ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง เอา <coughs> โอ้ย อากาศเปลี่ยนแปลงครับ ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจทุกคนด้วยครับ เป็นห่วงเป็นใยจากผู้ชายคนนี้ครับ ตัวน้อยๆ เป็นตาฮัก เป็นตาสีแซ่บอย่างผมนี่ โอ้ย นะ เป็นห่วงเป็นใยทุกคนเหมือนเก่าเหมือนเดิมครับเนาะ โอ้ย อย่างที่ผมบอกครับ จะบุกป่าฝ่าดง บุกน้ำลุยไฟ เพื่อท่านผู้ชมที่รัก ผมทำได้หมดถ้าสดชื่น บ้า เสื้อคือขาดใช่ไหม <laughs> โอ้ย แต่ละตนสั้นนะ อ๋อ นี่แหละครับ รักหนูหน่อย รักหนูน้อยๆ ขอให้รักนานๆ เหมือนสายัณห์สัญญาท่านได้กล่าวไว้ โอ้ย น้ำตาจะไหลหลั่ง โอ้ย หลายคนถามผมว่า โอ้ย ทำงานทั้งวันไม่หยุดไม่หย่อน อยู่ดีดหรือเปล่า โอ้ย ผมอยากจะบอกอยู่ครับ มีแต่ข่อยสิดีดแตกมุเจ้าครับ เขาเรียกว่าคนขยันทำมาหากินรู้เรื่องนะ ผู้สาวส่ำน้อยและแม่ฮ้างแม่มานแม่ม่ายและแม่ลูกอ่อน รู้นะครับนะ โอ้ย โอ้ย แต่ช่วงนี้มันแย่ครับ แนวแก้ผมก็หมด โอ้ย น้ำตาจะไหล โอเคนะครับนะ เราจะดูยาวนี่ครับ อันนี้เขาเรียกว่าคูหนองนะแม่สาวน้อย เออ ไม่ใช่ดิ คลองหนูแม่สาวน้อย <coughs> ไปเติมหม่อมแรงมาหน่อย <coughs> เป็นห่วงเป็นใยครับ ดูแลสุขภาพจิตสุขภาพใจครับ เป็นห่วงทุกคนรักทุกคนนะครับเนาะ โอ้ย อย่างที่บอกครับเนาะ ไม่ต้องไปถึงเมืองเลยนะครับเนาะ แค่คุณทำหน้าเฉยๆ ผมก็หนาวแล้ว โอ้ย หนาวจังเลย โอเคนะครับ ก่อนจะจากกันไปผมขอดักหนูสักหน่อยนะครับ เพราะพูดมากพูดแล้ว พูดบ่อยๆ อย่างนี้ผมก็ไม่ได้ในการ โอ้ย มันเนี่ย อันนี้จะเป็นป่านะครับเนาะ เขาบอกมาอีกทีนะครับ ป่านะเขาห้ามฆ่าของ โอ้ บ่แม่น ผมหลง โอ้ย หลงทางยังพอหาเจอครับ ถ้าหลงสีเธอ โอ้ ไม่ใช่ หลงจูบเธอ เธอจะมีแฮง โอ้ย ขออนุญาตหยาบโดนนะครับ ผมตกใจ ผมเป็นคนจังไรครับเนาะ จังไรวันละนิดจิตแจ่มใส ถ้าชนชาติใดไม่มีความจังไรในจิตผม ชนชาตินั้นสูญสิ้นเผ่าพันธุ์ไปอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเชียว แม่สาวน้อย โอเคนะครับ อิหยังหัวเสร็จแล้วว่างั้นนะ ป่านะเขาห้ามฆ่าของไม่ใช่นะครับ ป่านะเขาห้ามฆ่าสัตว์ครับเนาะ แต่หลวงพี่ตามกระหม่อมลินบอกแกงมาว่าน่าจะมันเป็นไรนะโยมพี่ <laughs> เฮ้ยเนาะ น้ำตาจะไหล โอเคนะครับนะ หยอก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 ครับ หยอก เขาเรียกว่าหยอกนะครับนะ หัวหงอกหยอกสาวก็เป็นผมนี่แหละ นี่ครับ โอ้ย รักนะ หยอกหยอกครับนะ โอ้ มันสาวเนาะ โอ้ มันจะเหมือนปะ ถ้าผมลื่นไม่ต้องแปลกใจนะครับ หล่อลื่นคือเก่าครับผม โอเคนะ ผมจะไปแล้ว เปิดอาลาด โอ้ย <coughs> ไอคอกไอแคกครับ ไอกระดอกกระแดก I love you ครับ โอเคนะครับเนาะ แค่นี้ก่อนนะครับท่านผู้ชมที่รัก โอ้ ขี้มูกจาก โอ้ หลอดดูดแนวแก้ โอ้ นะครับ โอ้ นะ สนใจเม้นใต้คลิปนะครับ หลอดดูดแนวแก้ โอ้ เนี่ย <laughs> แก้เพื่อความมีแฮงก็เท่านั้นนะ จะบอกให้ อย่าคิดอะไรมากมาย แต่ที่ผมบอกคิดมากเยี่ยวเหนียว <coughs> ตะหม่อมแรงเพราะเราข่อยพูดเอา <coughs> I love you ก่อนจะจากกันไปก็อย่างที่ผมบอก ดูแลสุขภาพ <coughs> สุขภาพใจกันด้วยนะทุกคน รักทุกคนครับผม